สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ มาพี่น้อง พามาดูหน้างานปลูกอ้อยของ ที บี หนึ่งร้อยสิบครับพี่น้อง สี่สูบเทอร์โบครับ กับหางปลูกอ้อยขนาดใหญ่ครับเสริมด้านข้างด้วยครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวพามาดูรถใหญ่ๆทำงานได้จริงครับ ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะพี่น้อง มา วันนี้ก็พามาจัดรถใหญ่ๆให้ดูครับ กับ หน้างาน ใหญ่ครับหน้างานยี่สิบห้าไร่ครับหน้างานใหญ่ มา อยู่กับ เสียมืดเหมือนเดิมครับ รถใหญ่ๆเจอกับหน้างานใหญ่ๆครับ เสียมืดนี่ก็น่าจะกินรายวันนะพี่น้องผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าคนด้านหลังไร่ละสองร้อยครับ งานปลูกอ้อยบ้านผมก็ โอ้เหลือหลายพี่น้องเหลือหลาย เหลือเยอะนะครับงานปลูกอ้อยครับ แถวอื่นน่าจะจบแล้วครับแต่ว่าแถวเขตบ้านผมนี่ ปลูกจนถึงเดือนประมาณเดือนกุมภานะพี่น้อง งานปลูกอ้อยครับปลูกไปเรื่อยๆครับ แห้งก็ปลูกครับ แห้งก็ปลูกนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าฝนไม่ตกจะไม่ปลูกครับปลูกปลูกตลอดนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ฝนจะตกหรือไม่ตกก็ปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มา ท่ามกลางแดดร้อนๆเลยพี่น้อง อยู่กับหน้างานของเสียมืดเหมือนเดิมครับ หางด้านหลังนี่ก็เสริมเสริมสองฝั่งเลยนะพี่น้อง เป็นหางปลูกขนาดใหญ่ครับ เสริมออกฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ เป็นหางของรุ่นเก้าสิบห้านู่นแหละครับแต่ว่าเสริมด้านข้างออกสองฝั่งครับ ก็เลย สายแบกครับใหญ่ใหญ่เป็นใหญ่นะพี่น้อง ใหญ่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าเสริมออกด้านข้างนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณฝั่งละ สามสิบถึงสี่สิบ เซนครับ ก็เลยกลายเป็นสายแบกครับพี่น้อง รุ่นนี้เป็นเครื่องขนาดสี่สูบนะครับสี่สูบมีเทอร์โบครับ ที บี หนึ่งร้อยสิบครับ ใหญ่เป็นใหญ่นะพี่น้องใหญ่เลย รถคันนี้ บอกขายครับราคา หกสิบสามครับต่อรอง รุ่นใหญ่เลยนะ เผื่อท่านไหนสนใจครับพี่น้อง คอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ มาพี่น้อง จัดงานยาวๆกันต่อครับ รถเสียมืดก็หกสี่ศูนย์คันนั้นก็มีคนมาถามซื้อแล้วนะครับ ก็รอฟังคำตอบจากเสียมืดอย่างเดียวครับว่าเสียมืดจะขายไหม ก็มีคนทักเข้ามาถามแล้วครับหกสี่ศูนย์ครับ รถพิมพ์นิยมนะครับ สำหรับหกสี่ศูนย์ครับ เสียมืดซื้อมาห้าแสนนะพี่น้อง แต่ มีอีกหนึ่งท่านทักเข้ามาว่าให้กำไรสองหมื่นครับให้ห้าแสนสองครับ รถ รถใช้งานมาเป็นปีแล้วนะพี่น้องรถเสียมืดหกสี่ศูนย์คันนั้นแต่ว่ามีคนทักเข้ามาถามว่าให้กำไรสองหมื่นขายไหม เสียมืดว่า น่าจะไม่ขายหรอกครับเพราะว่า ซ่อมบำรุงไปก็หมดไปเยอะแล้วนะครับ ซ่อมพวก ปั๊มพวกอะไรดีหมดแล้วครับ แต่ว่าเห็น โทรเข้ามาถามครับ บอกว่าให้กำไรสองหมื่นขายไหมให้หกสิบสองเออ ให้ห้าสิบสองครับ แต่ว่าเสียมืดก็เสียดายครับพี่น้อง กำไรสองหมื่นแต่ว่าซ่อมซ่อมบำรุงไปเยอะแล้วครับ โอ้ดินทรายนะพี่น้องปลูกง่าย ปลูกง่าย แล้วแล้วก็มีหินแม่ลังเล็กๆน้อยๆครับ ปะปนผสมกันไปครับ พี่น้องสังเกตไหมรถรถขนาดใหญ่นี่ มันจะปลูกได้สองร่องชิดกันนะพี่น้องไม่เหมือนกับรถรุ่นเล็กนะครับหัวปลูกจะต่างกันมากนะครับ เวลาเกิดนี่ ตัวนี้จะเกิด ได้ร่องเยอะกว่าหางปลูกเล็กนะพี่น้องสังเกตไหมผมก็สังเกตมาหลายแปลงแล้วครับ เวลาเกิดขึ้นมานี่ หัวปลูกรถ พวกที่ใหญ่กว่านี้จะเพิ่ม จะเพิ่มร่องอ้อยที่หนาขึ้นมากว่ารถเล็กนะพี่น้องตามที่ผมสังเกตดูนะครับ จะปลูกได้ที่ก็พี่น้อง และเกิดดีด้วยครับเพราะว่ามันก็ลงลึกลึกต่างกันครับ วันหนึ่งนี้ได้สัก สิบห้าไร่ก็สบายแล้วนะพี่น้องสำหรับคนด้านหลังครับ สิบห้าไร่ก็ ไร่ละสองร้อยก็ วันละ ตีซะมือละสามพันพี่น้องสบายเลยครับวันละสามพันครับ วันละสิบห้าไร่ครับสบายเลย โอ้ใหญ่เป็นใหญ่นะพี่น้อง ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่ามันใหญ่ครับพี่น้อง หกสี่ศูนย์นี่ว่าใหญ่แล้วมาเจอคันนี้นี่ผมว่าคันนี้ใหญ่มากครับ ไป ท่ามกลางแดดร้อนๆครับ พายุก็เข้าฝนก็ตกมาดินก็เปียกพอดีครับ พอดีเลย กับงานปลูกครับ ฝนตกใส่ใหม่ๆอย่างนี้ผมว่านี่ เกิดดีมากนะพี่น้อง ดูดิดินยัง เปียกเลยนะดีมากเลยครับ สำหรับปลูกอ้อย ท่ามกลางฝนตก เสร็จใหม่ๆอย่างนี้ครับ พอดีเลยครับผมว่า น่าจะเกิดดีเลย โอ้หินพี่น้องหิน หินขนาดใหญ่เลย โอ้ โอ้ ดูหินนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยหินเนี่ย นี่แหละครับงานที่มันช้าก็แบบนี้แหละครับมีอยู่ ทั้งแปลงเลยนะครับ ถ้าจะเกียดหนีก็ไม่ไหวครับมันเยอะ เกียดถมไหมครับ เพราะว่าก็รถก็ลากหินไปด้วยครับ บ้านผมนี่ปลูก โอ้ ระยะการปลูกนี่ นานนะครับ ดินแห้งไม่แห้งก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าจะรอให้ฝนตกตลอดก็น่าจะไม่ทันครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ จะมีคลิปงานปลูกให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้อง สำหรับคลิปงานปลูกของเสี่ยมืดนี่ จะมีให้ดูเรื่อยๆครับ สำหรับหน้างานปลูกอ้อยครับ มีให้ดูตลอดนะ โอ้หินพี่น้องหิน ก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ ใส่ปุ๋ยไปด้วยปลูกไปด้วยครับ วันนี้ก็ว่างพอดีครับ เลยมาเก็บภาพบรรยากาศตอน ตอนสักประมาณสักบ่ายสามครับ มาดูกันยาวๆพี่น้อง สำหรับ งานปลูกอ้อยสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากลองศึกษาดูหรืออยากเป็นเท่าแก่ไร่อ้อยครับ อ้อยนี่ก็ดีแบบหนึ่งนะครับ ปลูกทีเดียวได้ตั้งสามปีนะครับ สามสามตอน่าจะได้ครับ แต่ว่า มันสำปะหลังนี่ต้องปีต่อปีนะพี่น้อง โอ้รถใหญ่นี่ กลับรถยากมากครับ มาคลิปนี้จะยาวไปแล้วนะพี่น้อง ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ